สำหรับประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการประมาณการงบประมาณนะครับ แล้วก็การคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ เราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าที่มาของมันคืออะไร คือตามที่ผมอธิบายไปนะครับว่าการจัดทำงบประมาณนั้นก็คือจากการประมาณการ ว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายในการผลิตเท่าไหร่นะฮะเป็นการประมาณการ ส่วนกิจกรรมนั้นผมก็เคยอธิบายว่ากิจกรรมนั้นก็แบ่งออกเป็น 5 กิจกรรมใหญ่ๆ ในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะมาอธิบายรายละเอียดนะฮะว่า เราประมาณการงบประมาณกันอย่างไร และ 5 กิจกรรมเวลาคำนวณหาเนี่ย มันคำนวณกันอย่างไรนะครับ เริ่มตั้งแต่งบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตกันก่อนนะครับ ในการที่เราจะประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยนะครับ ว่าปีนี้จะมีค่าใช้จ่ายการผลิต เป็นจำนวนมากน้อยเพียงใดเนี่ยนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ลักษณะนะครับ ลักษณะที่ 1 ก็คือเป็นการประมาณการงบประมาณนะฮะ โดยประมาณตามระดับการผลิตในเชิงทฤษฎี ในคำว่าเชิงทฤษฎีก็คือคาดการณ์ว่า ในการผลิตนั้นนะฮะจะสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเลยก็คือ ทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง เครื่องจักรคนทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ อันนี้คือในทางทฤษฎีนะฮะ เขามองว่าอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือในทางปฏิบัติเนี่ยทำค่อนข้างยาก เพราะว่าบางทีเครื่องจักรต้องหยุดพัก คนงานก็ต้องหยุดด้วยนะฮะ อันนี้ก็ ถือว่ายากนะครับ ลักษณะที่ 2 ก็คือประมาณ ตามระดับการผลิตปกติ คำว่าประมาณการตามระดับการผลิตปกติก็คือ เราอาจจะประมาณการในช่วงระยะเวลานะฮะช่วง 2-3 ปี ว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะดังนั้นในช่วง 2-3 ปีเนี่ยมันก็จะมีเรทของงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยเท่ากัน ก็คือมันจะเป็นช่วงหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ยาวเกินไป ก็คือดูว่าเรามีแรงงานคนเท่าไหร่ มีเครื่องจักรที่พร้อมทำงานมากน้อยเพียงใดนะฮะแล้วก็มี วัตถุดิบที่เอามาใช้ในการผลิต มากเพียงใดเนี่ยนะฮะเรารู้ทรัพยากรของเรานะฮะเราก็ประมาณการเลยว่าในช่วง 2-3 ปีนี้เนี่ยเราก็จะมีระดับการผลิตเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นในช่วง 2-3 ปีมันก็จะเท่ากัน ในคำว่างบประมาณเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการประมาณการตามระดับการผลิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจริง ตรงนี้เนี่ยจะทำการประมาณการปีต่อปี ปีต่อปีเลย ดูเหตุการณ์แบบเฉพาะหน้าเลย ปีต่อปี ในแต่ละปีก็จะไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ ว่ามีแรงงานคนมีเครื่องจักรมีวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมจะทำงาน มากน้อยเพียงใดนะครับ ดังนั้นในการปฏิบัติงานจริงเนี่ยนะครับ เราก็มักที่จะ ประมาณการงบประมาณนะครับ โดยดูจาก หัวข้อนะครับณระดับการผลิตจริง ก็คือในช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่น2ปี3ปี4ปี5ปีอะไรเงี้ยในช่วงนั้นก็จะมีงบประมาณที่เท่าๆกันทุกๆปี ไม่ต่างกันนะครับ หรืออาจจะประมาณการณระดับการผลิตจริงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ก็ดูปีต่อปีเลยนะครับ เมื่อจบงบประมาณแล้วนะครับต่อไปเราไปดูที่กิจกรรมกันบ้างนะครับ กิจกรรมเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะมาคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตกันเนี่ยเราควรจะต้องทราบถึงกิจกรรมกันก่อน กิจกรรมนั้นมีอยู่ด้วย5แกนใหญ่ๆนะครับก็คือ วัตถุดิบทางตรง ก็คือ ดูว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นมันมีความสัมพันธ์กับวัตถุดิบทางตรงนะครับ หรือค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นอาจจะมีความสัมพันธ์กับค่าแรงงานทางตรง2กลุ่มนี้เป็น ส่วนของตัวเงินนะฮะตัวเงิน เขาบอกว่าต้นทุนก็คือดูที่ตัวเงินนะครับต้นทุนเนี่ย คำว่าต้นทุนก็คือเงิน อันนี้กิจกรรม2กิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมที่ถามก็คือหน่วยที่ผลิตก็คือดูจำนวนหน่วยว่าผลิตได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ค่าใช้จ่ายผลิตนั้นสัมพันธ์กับหน่วยผลิต ชั่วโมงแรงงานทางตรงก็คือดูที่ชั่วโมงดูเป็นหน่วยเหมือนกันแต่หน่วยเป็นชั่วโมงนะฮะซึ่งเป็นชั่วโมงแรงงานทางตรง หรือชั่วโมงเครื่องจักรก็ดูที่ชั่วโมงการใช้งานเครื่องจักรเนี่ยนะครับคือ5กิจกรรม ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการจัดทำงบประมาณกันนะครับว่าเรามีวิธีในการจัดทำงบประมาณกันอย่างไร โดยผมจะสมมุติว่าเราจะจัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตโดยดูที่ระดับการผลิตปกตินะครับ ในโจทย์เนี่ยนะฮะที่ตั้งขึ้นมานั้นก็จะมี ระดับการผลิตนะครับ ก็คือณระดับการผลิตปกติคาดการณ์ว่า จะผลิตได้เท่ากับ 200,000 หน่วยต่อปีนะครับก็คือในปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะผลิตได้ 200,000 หน่วย แล้วก็มีการประมาณว่าโดยใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงไปทั้งสิ้นเนี่ย 100,000 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือตั้งขึ้นเอาไว้ก่อนตอนต้นปีนะครับ โดยณระดับการผลิตตรงนี้เนี่ยจะทำให้มีต้นทุนก็คือทำให้มีค่าใช้จ่ายการผลิต ดังนี้นะฮะโดยค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นก็แบ่งออกเป็นของผันแปร และคงที่ ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะในส่วนของผันแปรเนี่ยจะทำออกมาเป็นต่อหน่วย ดูนะฮะเช่นวัตถุดิบ ทางอ้อมเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า จะมีต้นทุนวัตถุดิบทางอ้อมเนี่ยก็คือ 0.5 ต่อผลิตภัณฑ์ ก็คือ ครึ่งบาทนะฮะเมื่อผลิตสินค้าได้1หน่วยเนี่ยจะเสียเงินต้นทุนทางอ้อมไปครึ่งบาท มีค่าแรงงานทางอ้อมนะฮะ เท่ากับ2บาทต่อชั่วโมง แรงงานทางอ้อม เขาบอกมาแล้วว่าแรงงานทางอ้อมก็คือ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ แรงงานทางอ้อมแรงงานทางตรงนั้นเท่ากันพอดีนะฮะเนี่ย ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นก็คือ3บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักร เนี่ยนะฮะ3บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักรเราก็ รู้แล้วว่ามันคือ3บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักรนะ แล้วชั่วโมงเครื่องจักรใช้ไปเท่าไหร่ใช้ไป 10,000 ชั่วโมง เอามาคูณกันก็จะกลายเป็นตัวเงินของค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร ให้สังเกตนะครับว่าตัวค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนั้นจะออกมาเป็นต่อหน่วยต่อหน่วยต่อชั่วโมงต่อกิจกรรมนะฮะ ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เนี่ยเราก็สามารถดูได้จากว่าเรามีอะไรบ้างที่กิจการจ่ายไปในระดับที่คงที่ ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ จะผลิตมากน้อยเพียงใดก็ยังคงต้องจ่ายเหมือนเดิม จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขา ทราบมาว่าค่าเสื่อมราคาของเขานี่เองนะฮะที่ จ่ายทุกๆงวดเลยนะฮะไม่ดูกิจกรรมเลย ค่าเสื่อมราคาเนี่ยนะฮะเกิดขึ้น 150,000 ต่อปี แล้วก็มีการจ่ายค่าเช่าอาคารโรงงาน 200,000 บาทต่อปีนะครับอันนี้คือ ตัวที่เขาดูข้อมูลจากในอดีตนะฮะดูจากในอดีตว่าใช้ไอ้นั่นไปเท่าไหร่ใช้นี่ไปเท่าไหร่นะครับ เมื่อเรามีข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำงบประมาณเป็นตัวเงินออกมาได้แล้วครับ ก็จะมีการ ทำมาเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือแบ่งแยกเป็นของผันแปรและคงที่นะครับ เริ่มตั้งแต่ผันแปรก่อน ผันแปรเนี่ยฮะเขาบอกว่า 0.5 บาทต่อหน่วยที่ผลิตได้ดังนั้นผลิตได้ 200,000 หน่วย ก็เป็นเงิน 100,000 บาทย้อนกลับไปดูนะฮะ เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าเขาจะผลิตได้ในปีนี้ 200,000 หน่วย หน่วยละ 0.5 ต่อไปนะครับ ค่าแรงงานทางอ้อมบอกว่า2บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางอ้อมดังนั้นใช้ชั่วโมงแรงงานอ้อมไปเท่าไหร่ใช้ไป 10,000 ชั่วโมง ก็เอา 10,000 คูณ 2ส่วนค่าน้ำมันเชื้อเพลิงก็เช่นกันนะครับ3บาทต่อชั่วโมง เครื่องจักรโดยชั่วโมงเครื่องจักรก็คือ 10,000 ชั่วโมง สรุปก็คือ2คูณหมื่น 3คูณหมื่น เนี่ยนะฮะ ก็จะได้มาเป็นตัวเงินและของค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นั้นก็ตามที่กำหนดทราบไว้อยู่แล้วนะฮะมันจะออกมาเป็นตัวเลขกลมๆเลย แล้วก็ เอาทั้ง3ตัวนี้มารวมกันครับ1 2 3 4 5รวมกันคือ 500,000 500,000เนี่ยแหละครับคืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตประจำปี เนี่ยนะ 500,000 เดี๋ยวเราก็จะเอา 500,000 ตัวนี้ไปคำนวณหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตกันนะครับ โดยอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นตามที่ผมกล่าวไปว่ามีอยู่ด้วยกัน5กิจกรรมผมจะเริ่มอธิบายทีละกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่1ก่อน โดยอิงตามต้นทุนวัตถุดิบทางตรงดังนั้นเราก็เอางบประมาณตั้งหารด้วยต้นทุนวัตถุดิบทางตรง ตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงอยู่ ตามกิจกรรมที่กิจการเลือกใช้นะครับแต่ตัวงบประมาณนั้นจะได้เท่ากับ 500,000 ตามปกติอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดงานโดยอิงตามต้นทุนวัตถุดิบทางตรงก็เอางบประมาณตั้งครับ 500,000 ตั้ง แล้วหารด้วยกิจกรรม ก็คือต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบนั้นคำนวณมาได้ยังไงครับเขาบอกว่าสินค้าสำเร็จรูป1หน่วยใช้วัตถุดิบ1หน่วยโดย หน่วยละ4บาทดังนั้น ผลิตสินค้าสำเร็จรูปได้กี่หน่วยครับเราก็ย้อนกลับไปดูในโจทย์ เขาคาดการณ์ว่าเขาจะผลิตสินค้าสำเร็จรูปได้เท่ากับ 200,000 หน่วย ดังนั้นก็เอา 200,000 หน่วยนั้นไปคูณ4ครับ 200,000 หน่วยที่ผลิตได้ คูณ4 4 บาท เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสินค้าสำเร็จรูปนั้นใช้วัตถุดิบทางตรงเนี่ย1หน่วยก็คือ มันเท่ากัน ผลิตได้1หน่วยสินค้าสำเร็จรูปก็ใช้วัตถุดิบ1หน่วยโดยหน่วยละ4บาท เอา 200,000 คูณ4ครับ ก็ได้เท่ากับ 800,000 เนี่ยนะฮะได้เท่ากับ 800,000 คราวนี้เวลาที่เราทำกิจกรรมออกมาเนี่ยในรูปแบบของตัวต้นทุนเนี่ยเราจะคูณ100ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ดังนั้นก็คูณ100ด้วย ทำออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทราบว่า อัตราค่าใช้จ่ายผลิตคิดเข้างานโดยอิงตามต้นทุนวัตถุดิบทางตรงก็คือ 62.5% 62.5% ของต้นทุนวัตถุดิบทางตรง เนี่ยนะฮะของต้นทุนนะฮะ ของ DM ของต้นทุนของ DM เนี่ยนะฮะเอา 500,000 หาร 800,000 และคูณ100ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะสรุปแล้วอัตราก็คืออัตรานี้แหละฮะ ต่อไปนะครับถ้าเกิดเราอิงตามต้นทุนค่าแรงงานทางตรงบ้างนะครับงบประมาณก็เหมือนเดิมก็คืออยู่ที่ 500,000 ส่วนต้นทุนค่าแรงงานทางตรงนั้นก็ต้องไปดูครับ เขาระบุมาว่าอัตราค่าแรงก็คือ4บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรง ดังนั้นอยากจะรู้ว่า ใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงมาเท่าไหร่จากการประมาณการก็ย้อนกลับไปดู เขาบอกว่าใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงเท่ากับ 100,000 ชั่วโมงนะฮะเขาคาดการณ์ว่าจะใช้ 100,000 ชั่วโมง ดังนั้นก็เอา 100,000 ชั่วโมง ที่คาดการณ์ว่าจะใช้ แล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวเงินครับ โดยระบุว่าอัตราค่าแรงคือ4บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงดังนั้นเมื่อใช้ไป100,000 ชั่วโมงก็คูณ4เป็น 400,000 บาทนะฮะ 400,000 บาทก็คือต้นทุนที่ต้องจ่ายสำหรับค่าแรงงานทางตรง ก็หาร 400,000 ครับ แล้วก็ทำออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นตัวต้นทุน ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณ100แค่นั้นเอง ก็จะได้เท่ากับ 125% ตรงนี้นะฮะอัตราค่าใช้จ่ายผลิตคิดงานก็คือ 125% 125% ของอะไร 125% ของต้นทุนค่าแรงงานทางตรง เนี่ยนะฮะของ ต้นทุนค่าแรงงานทางตรง ต่อไปนะครับมาดูกิจกรรมต่อไป ก็คือหน่วยที่ผลิตเสร็จ หน่วยที่ผลิตเสร็จ ก็เอางบประมาณตั้งครับ 500,000 ก็คืองบประมาณ เปลี่ยนแค่กิจกรรม หน่วยที่ผลิตเสร็จนั้นเขาประมาณการว่าเขาจะผลิตได้กี่หน่วยครับก็ย้อนกลับไปดูในโจทย์ ประมาณการว่าจะผลิตได้ 200,000 หน่วย ดังนั้นก็เอา 200,000 มาเป็นตัวหารครับ ตรงนี้ก็ 200,000 ตรงนี้ไม่ได้เป็นตัวเงินแล้วนะฮะมันคือจำนวนหน่วยดังนั้นก็ไม่ต้องไปคูณร้อยสรุปแล้วอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเนี่ย ก็เอา 500,000 หาร 200,000 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 2.5 บาท 2.5 บาท ต่อหน่วยที่ผลิตได้ ผลิตได้เท่าไหร่ก็ คูณ 2.5 ไปนะฮะอันนี้ก็คือ อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตตามหน่วยผลิตนะครับ ต่อไปชั่วโมงแรงงานทางตรง ชั่วโมงแรงงานทางตรงก็ เอางบประมาณตั้งก็หารด้วยชั่วโมงแรงงานทางตรงครับ งบประมาณก็คือ 500,000 หารชั่วโมงแรงงานทางตรง ถ้าเราจำมันได้นะฮะเราก็จะรู้ว่าเขาประมาณการว่าเขาจะใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงไปเท่ากับ 100,000 ชั่วโมง แล้วก็หารกันออกมา เอา 500,000 หาร 100,000 นะครับ 500,000 หาร 100,000 นั้น จะได้เท่ากับ5นะฮะ มันก็คือ5บาท ต่อ ชั่วโมง แรงงานทางตรงนั่นเอง นะฮะอันนี้ก็เป็น อัตรานะฮะต่อชั่วโมงแรงงาน ทางตรงนะครับ ต่อไป กิจกรรมตัวสุดท้ายก็คือชั่วโมงเครื่องจักรนะครับก็ตั้งที่งบประมาณ 500,000 หารด้วยชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูในโจทย์นะครับชั่วโมงเครื่องจักร ใช้ไปเท่าไหร่ ในโจทย์เขาบอกมาไหมฮะ ก็คือชั่วโมง แรงงานทางตรงจำนวนหน่วยผลิตนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนมาว่า ชั่วโมงเครื่องจักรเนี่ยนะ ตรงนี้ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะฮะ 10,000 ชั่วโมง ต่อชั่วโมงเครื่องจักรดังนั้นไอ้ตัวนี้นะฮะที่เขาเขียนมาเนี่ยก็คือชั่วโมงเครื่องจักรที่เขาใช้ ก็คือ 10,000 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เราก็ไปหาร 10,000 ครับชั่วโมงเครื่องจักร ก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขเท่ากับ50นะครับ50 บาทคืออะไร50 บาทก็คือ อัตราค่าใช้จ่ายผลิตคิดเข้างานนั้นคือ50 บาทต่อชั่วโมง ของ เครื่องจักรนั่นเอง ก็ไปดูนะครับว่าในแต่ละงวดใช้ชั่วโมงเครื่องจักรเท่าไหร่ก็คูณ50ไป ก็จะกลายเป็น ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานในแต่ละกิจกรรมนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ตัวเลขมาแล้วแล้วทำไงต่อครับเช่น จากโจทย์นี้นะฮะ สมมุติว่าบอกว่า50 บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักร เราก็เอา50 บาทตัวนี้ตั้งไว้แล้วก็ไปดูว่าในเดือนนั้นมีกิจกรรมเท่าไหร่ สมมุติว่าในเดือนนั้นมีกิจกรรมเท่ากับ10 ชั่วโมง เราก็เอา50นะฮะไปคูณด้วย10ก็จะกลายเป็นตัวเงินของค่าใช้จ่ายการผลิตในงวดนั้นก็คือ500 บาท เมื่อได้500 บาทแล้วเราก็ลงบัญชีครับเหมือนเดิมตามหลักการเดิมก็คือ เดบิตด้วยงานระหว่างผลิต ด้วยตัวเลขก็คือตัวเลขที่เราคำนวณได้ในงวดนี้นะครับ ก็คือ500 บาท แล้วก็เครดิตด้วย ค่าใช้จ่ายการผลิต คิดเข้างาน ด้วยยอดที่เท่ากันนะฮะ ก็คือ500 บาท ก็เป็นอันจบสิ้นนะฮะนี่ก็คือการอธิบายในส่วนของการกำหนดงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตและก็กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับเอาไปคำนวณหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตในแต่ละกิจกรรมนะครับ